จะหนักแค่ไหนกันเชียว นิดแบกพี่ชายไปหาหมอก็ตั้งหลายครั้ง แบกคนไข้ก็ตั้งหลายคน จะแบกคนที่นิดรักเพิ่มอีกคนคงไม่เป็นไร
เธอหันมามองเขาอีกครั้ง ดวงตาแน่วแน่แต่แฝงความอ่อนโยน คำว่ารักที่เธอหลุดพูดออกมานั้น แม้จะเบาเหมือนเสียงกระซิบ แต่สำหรับเขามันดังกึกก้องอยู่ในใจ รักเหรอครับ ธาริกาชะงักนิดหน่อยก่อนจะแกล้งทำหน้างุนงง
นิดพูดแบบนั้นเหรอคะ
ครับ เมื่อกี้นิดเพิ่งบอกรักผม
เอ๊ะ ไม่เห็นจำได้เลยว่าพูดแบบนั้นออกไป
น้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไป มันนุ่ม ลึก และเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ต้องเอ่ยคำว่ารักซ้ำก็สัมผัสได้ สุดท้ายทาริกาก็แบกตุลไปยังรถที่จอดอยู่จริงๆ ทันทีที่คนรถเห็นก็ตรงปรี่เข้ามาหมายจะช่วย แต่ก็แค่พยุงเบาๆเท่านั้น เพราะเธอรับน้ำหนักไปจนหมดแล้ว ในคืนวันธรรมดาที่เกิดเรื่องไม่คาดฝัน